จริงอ่ะอุทัยธานีเป็นเมืองที่มีดีกว่าที่หลายๆคนคิด
ครับ
เรายังมีวิถีชีวิตที่ slow life ชีวิตเรียบง่าย
ไม่อยากไปกางเต็นท์แล้ว
ร้อน
โอ้นี่ไง
เดี๋ยวนุ้ยเอาแอร์ไปให้ก็ได้
ไม่เอานุ้ย
ก็ยังร้อนอยู่
ไม่เอานุ้ย
เติมพัดลมไปอีก
ไม่เอานุ้ย
ร้อนเหรอ
ร้อน
โหสวัสดีครับ
นี่ครับ
วันนี้พวกเรานะครับก็อยู่กันที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะฮะที่น้องออสนะครับ มาอยู่
พักที่นี่เลยใช่ไหมพี่
เขาจะอยู่จังหวัดอุทัยธานีอุทัยธานีนี่บ้านปู่ใช่ไหม
บ้านปู่
บ้านปู่แล้วที่เพชรบูรณ์ล่ะครับ
แม่ครับ
บ้านแม่นะฮะก็อยู่สองจังหวัดเรียกว่าเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอุทัยธานีลูกครึ่งเพชรบูรณ์
ครับผม
นะครับว่าบอกว่าน้องออสบอกว่าพี่นุ้ยมาจังหวัดอุทัยธานีหน่อยมาหาออสที่อุทัยธานีหน่อย
ครับ
นะครับบอกเอ้าแล้วเมืองอุทัยธานีมันมีอะไรดีอ่ะโอ้โหนี่พอมาจริงๆแล้วสุดยอดเลยนะ
สุดยอด
แนะนำหน่อยได้ไหมอุทัยธานีจังหวัดอุทัยนี่ มีที่ท่องเที่ยวเยอะไหม
เที่ยวเยอะ
ที่ไหนมากฮะแนะนำเลยครับไปที่ไหนกันดี
อยู่ไทยครับ
ไปอุทัยเนี่ยแหละ
ครับผมครับผม
ที่พี่นุ้ยดูมานะโอ้โหเยอะมากเลยนะสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี
นี่ ครับ
นี่มาก็อยากไปกราบพระก่อนก็ได้นะ
ครับผม
ท่าซุงวัดท่าซุง
อ่า
พ่อปู่ฤาษีลิงดำนี่นะ
นี่หูดังเลย
ไปเมืองโบราณก็ได้นะ
ครับ
เมืองโบราณบ้านการุ้ง
นี่ประวัติศาสตร์ก็มี
นี่ไปได้เคยไปป่ะ
เคยครับ
ที่เมืองโบราณมีอะไรบ้างอะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อคือไม่มีอะไรที่ทันสมัย
เก่าแล้ว
ครับ
จะเป็นโบราณ
ครับ
นี่แต่ยังมีอยู่นะเขายังมีอยู่
นี่คนพื้นที่คนพื้นที่
นะวัดถ้ำเขาวง นี่ที่นี่ก็มี
ครับ
เคยไป
เคยครับ
กี่ครั้งละ
7 ครั้ง
7 ครั้งเหรอ
โอ้ชอบ
ครับ
ครั้งแรกเป็นไง
ว่าเจ็บ
โอ้โห บรรยากาศดีมากนะฮะวัดถ้ำเขาวงนี่ วัดสังกัด รัตนคีรี
อ่
ครับ
นี่ไปไหว้พระใครที่สายมูนะ
า ครับ
ชอบไหว้พระทำบุญนะฮะก็วัดก็เยอะนะครับเอ๊ะห้วยขาแข้งนี่ก็อุทัยใช่ไหม
จากนี่50 โล
จากนี่ที่เราอยู่ตรงนี้50 โลนะ ตอนนี้ที่ห้วยขาแข้งยังอุดมสมบูรณ์อยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
เคยไปที่ห้วยขาแข้ง
ครับ
ใช่ไหมเป็นป่าใหญ่เลยใช่ไหม
ครับ
ยังมีพวกสิงสาราสัตว์อะไรอยู่ไหม มีไหมมีอะไรบ้างมีอะไรสัตว์อะไรอย่างเช่น
มี
อ่า
ตัวอัด
ฮะ
ตัวอัด
ปูอัด
ปูอัดครับ
นี่
ปูอัด
บอกเลยนะ มาห้วยขาแข้งคุณต้องมาดูปูอัด นะฮะอยู่ในป่าลึกใช่ไหม
ครับ
นะครับ <laughs> แล้วมีอะไรอีกที่แบบว่า
โอ้ตายละ
มี
ที่แบบหายากหรือว่านานๆจะโผล่ออกมาให้
อืม
นักท่องเที่ยวได้ดูได้เห็นมีตัวอะไรอีกฮะ
อืม
จุชิ้น
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
มีปูอัดแล้วก็มีลูกชิ้น
ไปดูอัด ไปดู
เพราะว่าเอาเหอะไม่ค่อยได้เห็นหรอก
พี่ นี่กินสุกี้ได้แล้วเนี่ย
นี่ไปตลกซะแล้วไงนี่ไปตลกซะแล้ว ของหายากไหนจะปูอัดไหนแล้วลูกชิ้นหายากที่สุดเลยที่ห้วยขาแข้งเนี่ยที่นักท่องเที่ยวไม่เคยเห็นเลย
ครับ
คือตัวอะไรครับคือ
กระจอก
ฮะ
กระจอก
ฮอทดอก
<laughs>
เดี๋ยวออสไอที่พูดมาในของกินทั้งหมดเลย
โอ้ ตายแล้ว
ครับ
เอาที่เป็นสัตว์ดิพวกแมวพวกเสือ
เออได้แมว
จิงโจ้อะไรอะไรมันมีอะไรบ้างอะไรอะเสือสิงโตช้าง
อ่า
สิงโตในป่านี่ไม่มีนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่มีละ
ไม่มี
มีอะไรบ้างส่วนมากเสือยังมีอยู่ไหม
แมวครับ
มีแมว
ครับ
อ่าแมว
แมวตัวขนาดไหนฮะ
นี่ครับ
แล้วเสือตัวขนาดไหน
นี่
อุ้ย
โอ้ยคืบหนึ่ง
นี่เสือใหญ่กว่านี่เฉพาะดวงตานะ
ครับครับ อ๋อ
ครับ
โอ้ยกันตัวใหญ่มาก
ตาเสือน่ากลัวไหม
บัว
เคยจ้องตามันไหม
จ้อง
สมมติเสือเดินมาเราจ้องตามันยังไงเดี๋ยวสมมติเสือเดินมาจ้องดิ
อ่า
เอาเสือเดินมาปุ๊บคุย
ได้ยังไง
อ่ะ
ฉันหิวฉันมาหาอาหารกิน
หาอะไร
หาอะไร
ฉันหาเนื้อสดสดกินนะสิ
ไม่จะกินขี้ดิ
ไปกิน
ไปกินที่
<laughs>
เสือไม่ใช่หมา
อ๋อ
โอ้โห เอาเป็นว่าวันนี้เราอยู่กันที่ไบรท์แคมป์
ครับพี่
นะครับใครที่อยากจะมาพักตากอากาศหรือมานอนกินบรรยากาศนี่นะฮะที่นี่
ครับผม
เหมาะเลยนะครับไบรท์แคมป์มีห้องพัก
สวยมากเลยครับพี่ครับ
นะครับแล้วสำหรับที่นี่คุณไม่ต้องเอาเต็นท์มาเลย ใครที่เคยเป็นสายแคมป์อยากจะมาพักแบบนี้บ้างไม่ต้องแบกเต็นท์แบกอะไรไป
สบายสบายบ้าง
ก็มาแต่ตัวกับเสื้อผ้าก็ได้
ได้เลย ครับผม
เช้ามานะครับเราก็จะมี ข้าวต้ม
ข้าวต้มแล้ว
ไข่ลวก
ครับผม
กาแฟที่นี่ขึ้นชื่อนะแต่ต้องบอกว่าต้องมาลองเองนะครับ
ใช่ครับ
อร่อยมากๆเลยพี่ออสแบบการันตีเลยนะฮะ
ครับ ครับผม
เป็น signature
ครับ
เลยและอะไรอร่อยฮะนอกจากกาแฟ
อูจิน
โอวัลติน
โอวัลติน
โอวัลตินที่ไหนก็อร่อยมั้งถ้าชงดีๆอ่ะ
ชงอะจงจงจง
ช ง
อ่า
นะครับอาหารก็มี
ครับผม
พอประมาณหนึ่ง
มีครับประมาณนี้
นะครับหรือถ้าแบบว่าอุ้ยมันเบาไปไม่อิ่ม
ครับพี่
สั่งเพิ่มเติมได้
มีให้เลือกกัน
เมื่อคืนเราก็สั่งหมูกระทะมาหนึ่งที่
ถูกต้องครับมี
ก็โอเค
<laughs> ครบ
และนี่มีมุมคาเฟ่เนี่ยกาแฟที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ครับ นะฮะ
เดี๋ยวจะพาเดินชมให้ทั่วเลยก็แล้วกันนะครับที่นี่
ผม อ๋อพี่ออด
นี่ง่วงอีกแล้วฮะ
ยังอยู่
ไม่เมื่อกี้เห็นหาว
ครับ
แต่ง่วงป่ะ
ไม่ว่าง
เมื่อคืนนอนกี่โมง
จับจุ่ม
3 ทุ่ม วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเอ๊ะทำไมพี่นุ้ยเห็นไปกางเต็นท์อยู่แล้วทำไมเดี๋ยวนี้มาเปลี่ยนใจมาเป็นโฮมสเตย์แล้ว
ครับ
ก็น้องออสเขาไม่อยากไป
โอ้โหปัญหาเลย
น้องออสไม่อยากไปกางเต็นท์แล้ว
ร้อน
โอ้นี่ไง
เอางี้ไปต่อหรือพอแค่นี้
เพราะอย่างนี้
ยืนยันคำเดิมตลอดเลยเพราะอะไรไม่ไปกางเต็นท์กับนุ้ย
ร้อน
หนึ่งร้อน
ครับ
เดี๋ยวนุ้ยเอาแอร์ไปให้ก็ได้
ไม่เอาหนุย
ก็ยังร้อนอยู่
ไม่เอาหนุย
เอาเติมพัดลมไปอีก
ไม่เอาหนุย
ร้อนเหรอ
ร้อน
เอายังไงดีที่ไม่ให้ร้อนเอาน้ำแข็ง เดี๋ยวทำที่นอนน้ำแข็งให้ออสเลยเอาน้ำแข็งลงแล้วก็ออสลงไปแช่
ไม่ได้
คืออะไร หนึ่งก็ไม่เอาสองก็ไม่เอาสามก็ไม่เอา
หมด
หมดเรื่องเสียง
เอางี้ เปลี่ยนใจจะไปกางเต็นท์ไปแคมป์กับนุ้ยเมื่อไหร่โทรบอกนุ้ยแล้วกัน
อ่า
ครับผม
แต่วันนี้ตามใจออสก็มากันที่อุทัยมานอนโฮมสเตย์นี้ก่อน
สบายสบายให้ออสหน่อย
ครับ
ออสเดี๋ยวพาเยี่ยมชมหน่อยได้ไหม
ได้
ว่าที่ไบรท์แคมป์ของเราอ่ะเป็นที่พักมีอะไรยังไงบ้าง
ได้
จับไม้เอ้ยเอาดีๆนะ ลากไปลงไหม เฮ้ย ฟุกปะเนี่ย
ถ้า
โอ้โห ห้องนี้สวยฮะเข้าไปดูดิ
ครับช่วยไหมหนุ่ย
โอ้นี่งานอาร์ตใช่ไหม
ครับ
มัน สวยงามมากๆของเก่าๆเยอะ นี่โหพี่ออสเก็บของไว้ดีมากเลยนะนี่ของ
โอ้พี่ออสหาของเยอะมากครับ
เก่าๆมีรูปของรัชกาลที่9 ครับ
ครับ
นะครับ นี่รูปพี่ออสเขาอยู่นี่
ครับ
โอ้โหเป็นงาน
ของเขาอยู่นี่เลย
art gallery เลย
โอ้โหห้องนี้เรียกได้เป็นงานศิลปะที่สวยงามมากๆเลยนะ
ครับพี่
เก็บเอาไว้ดีมากไม่ว่าเป็นภาพเก่าของเก่าๆเยอะมากเลย
ใช่ของเก่าเยอะมาก
ครับ
ออดชอบไหม
ชอบ
โอ้โหไปกางเต็นท์ไหม
ไม่ไปครับ
<laughs> ยังยืนยันอยู่ยังยืนยันอยู่
ไปไปไป และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะฮะที่ของไบรท์แคมป์นี่นะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าสวยงามทุกมุมเลยมีมุมถ่ายรูปทุกจุด
ใช่ครับ
นะฮะในบริเวณไบรท์แคมป์นี่นะฮะคุณเดินไปตรงไหนคุณก็ได้ถ่ายรูปสวยๆ
ครับ
มีรูปเพียบอ่ะ
นะครับตั้งแต่มุมหน้าแคมป์มาเลย
ครับผม
แล้วก็เข้ามาจนคาเฟ่และมุมนี้ก็มุมนั่งดื่มกาแฟก็ได้
คาเฟ่ ได้เลยครับ
เป็นเครื่องดื่มนะได้เลยนะฮะ แล้วก็มันไม่ตันเลยนะ
ใช่ใช่ครับมันโป่งแบบทะลุได้หมด
ใช่จักรยานจะเยอะหน่อยเพราะว่าได้ข่าวว่าพี่ออสนี่เขาเป็นสายจักรยานมาก่อน
ใช่ครับสายขี่จักรยาน
ขี่จักรยานมาก่อนโอเคไหม
ครับพี่นุ้ย
อ่ะโอเคมาจิบกาแฟหน่อยดีกว่ามุมนี้ สวยนะนี่กาแฟ้เก่านี่จักรยานเก่าของนั้นเลยนะเนี่ยนี่ก็หายากนะเนี่ย
เฮ
ไม่รู้ของเก่าของใหม่เนี่ย
นี่มัน ว้าวโหย อืม
จิบที่สี่
เปรี้ยว
อ้าโหข้ามไปยังได้อ่ะสุดยอด
ไม่เอาจิบแรกโอ้โหสุดแรก
ได้
อ้าวพี่ๆน้องๆชาวแคมป์ทุกคนนะครับวันนี้เราทั้ง3คนนะครับก็นั่งอยู่กับเจ้าของไบรท์แคมป์แล้วพี่ออสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ออส
สวัสดีครับพี่หนุ่ยสวัสดีครับออสแล้วก็น้องบาส
โอ้ น้องบาส
<laughs> ขอบคุณครับ
คนชื่อออส
เป็นไง
เป็นยังไง
รอทุกคน
นี่
นี่ต้องบอกเลยเมื่อคืนผมมานอนที่ไบรท์แคมป์ผมมีความสุขมากๆนอนหลับสนิทแล้วตื่นขึ้นมาก็รู้สึกสดใสเลยพี่ออส
ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้โห ผมกับน้องบาสคิดไม่ผิดเลย
ใช่ครับ
ที่ตัดสินใจมานอนที่ไบรท์แคมป์
คิดไม่ผิดจริง
ฮะ
เพราะเราไปทำบุญที่นครสวรรค์
ๆครับผม
พอเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยเอ๊ะเราจะหาที่พักที่หลับที่นอนกันยังไงดี ก็ตัดสินใจเคยดูอยู่คลิปหนึ่งของพี่หนุ่มมาถ่าย
ครับ
นะโอ้โหต้องให้เครดิตเขาเลยนะ
ใช่ฮะ
ใช่เลย
ทำให้เราอะได้เห็น
เดินตามรอยมา
ไบรท์แคมป์แห่งนี้ว่าสวยงามขนาดไหนก็เลยตามรอยเขามาเลย
ครับ ตามรอยมาเลย
แล้วมาเห็นของจริงมันยิ่งกว่าที่ดูในคลิปเลยนะฮะ
ใช่ครับพี่
พี่ฮอตมาสร้างไบรท์แคมป์ที่นี่กี่ปีแล้วครับ
ประมาณ13ปีฮะตั้งแต่เริ่มซื้อที่เลย
อุ้ย
ซื้อที่ใช่ซื้อที่จะเห็นว่าต้นไม้ใหญ่ๆที่เราเห็นอยู่เนี่ยนั่นคือปลูกตั้งแต่ยังไม่มีสิ่งก่อสร้างก็ปลูกต้นไม้ไว้ก่อนแล้วทำ
13 ปี
landscape
นี่แสดงว่ามาเติบโตตั้งแต่พี่มาทำที่นี่เลยใช่ไหมฮะพร้อมๆกันเลย
ใช่เพราะว่าตอนเข้ามาแรกๆเนี่ยก็เป็นแค่สวนเกษตรทำอ้อยทำมันสำปะหลังแต่ด้วยความที่เราปั่นจักรยานมาเจอเราเห็นหุบเขาเนี่ยโอ้โหมัน
ครับ สวยมาก
สะกดจิตเลยอ่ะมัน
อือหือ
ครับ
งงมึนงงเลยออส
ครับ
แล้วก็เลยตัดสินใจที่จะหาที่ตรงนี้แล้วก็
<laughs> ครับ
ขอซื้อเจ้าของที่เดิมตรงนี้บังเอิญเขาขายให้ก็เลยได้ที่ตรงนี้มา
ครับ โอ้ ครับถือว่าเป็นความโชคดีจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าที่ที่จะเป็นของเราเนี่ยมันต้องถูกชะตากัน
ใช่ครับ อ่าครับ
มีแบบว่าถูกโฉลกกัน
อ่า
ถูกโฉลกกัน
หรือว่าใจรักกัน
ใช่ครับ
ผูกพันกันถึงได้มาอยู่ณจุดนี้ได้
ครับ
ใช่ใช่
นะครับในเนี้ยเราเรียกว่าเป็นหุบป่าตาดใช่ไหมฮะ
บริเวณเนี้ย ชื่อจริงๆตามทางการเนี่ยเขาเรียกว่าหมู่บ้านชายเขาแต่บริเวณเนี้ยมันเป็นหุบเขา
หุบเขา
แล้วก็มีหลายคนที่เข้ามาเมื่อประมาณสัก5-6 ปีที่แล้วมาเจอธรรมชาติผมก็ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนตั้งชื่อว่าเอ้ยเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลย
โอ้
อ่าใช่ใช่ใช่
คนก็เลยตั้งเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่มันก็อยู่ในบริเวณหมู่บ้านชายเขาหรือบริเวณ เขาเรียกว่าอุทยานหุบป่าตาดซึ่งหุบป่าตาดเนี่ยมันเป็นอุทยานมันเป็นถ้ำ
ครับผม ครับ
แล้วเราก็เลยได้อะไร อะไรล่ะได้อานิสงส์ในเรื่องของนักท่องเที่ยวมาเที่ยวถ้ำแล้ว
ครับ
ก็อย่างน้อยก็ขับเลยมามีที่นั่งชิลมีที่นั่งกินกาแฟ
อ่านิดเดียวนิดเดียวเลยใช่ครับ
ครับ
อะไรแบบนั้นนะ
เป็น
แต่ทีนี้บอกว่าถ้ามาแล้วเนี่ยอยากจะได้ที่พักด้วยนะแถวนี้นะนอกจากไบรท์แคมป์แล้วแถวนี้ก็มีเยอะเลยนะฮะ
ครับ
ใช่ครับที่เนี่ยตอนนี้มีห้องพักสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้น่าจะจำนวนพอสมควรนะครับก็มีให้เลือกหลายรูปแบบว่าจะพักแบบโฮมสเตย์พูลวิลล่าก็มีหรือว่าจะพักแบบ private แล้วเป็นส่วนตัวเนี่ยของผมเนี่ยจะมีเล็กๆแค่สามหลังอย่างที่พี่นุ้ยนอนเมื่อคืนนะฮะหลังนี้หลังนู้น
ครับ อืม โอ้ก็ ไม่เล็กนะเล็กแต่อบอุ่นนะก็ไม่เล็กนะพี่
ฮะ อ่า
ไม่เล็กไม่เล็ก
อย่างเนี่ยผมพักห้องนี้นะห้องนี้ก็มีที่นอนสองชั้นเตียงสองชั้นละข้างล่างข้างล่างนี่ก็สามารถนอนได้อีก
ครับผม
ใช่แล้วเราดีไซน์มีเตียงลิ้นชักอะ
ดึงมาได้ด้วย
ดึงออกมานอนได้อ่า
ใช่โอ้โหสวยงามมากแล้วก็ห้องแยกนะห้องแยกก็นอนได้สองสองนะก็สี่คนแล้ว
ครับ
ใช่
แล้วก็จะมีห้องแบบรับรองใหญ่ๆ
ห้องใหญ่เลยครับบ้านใหญ่
อีกชุดหนึ่ง
อ่า
นะพี่นะ
ใช่ตรงนั้นสำหรับเหมาะสำหรับมาเป็นครอบครัว
ครอบครัวใหญ่
ทำอาหารได้เรามีเครื่องครัวแก๊สถ่านน้ำแข็งมีให้ฟรีหมดมาทำได้เลย
ครับ ครับผม พี่ออสนี่ก็ถือว่าเป็นสายแคมป์นะ
ครับ
ฮะ
และเป็นนักเดินทางด้วยนะนอกจากปั่นจักรยานแล้วเนี่ย
ครับพี่
แล้วเขาก็มี camper van ด้วย
อ้าว
เห็นจอดอยู่คันหนึ่งสวยงามมากเลย
เอาเป็นรถเลย
คันนี้ก็ของพี่ออสซื้อมากี่ปีแล้วครับ
คันนี้ได้มาประมาณ3ปี
ครับ
แรงบันดาลใจก็คือมาเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยทางททท.ร่วมกับ กลุ่ม เดินทางท่องเที่ยวโดยรถนอนก็มาใช้สถานที่ของเราจัดเป็น activity มีรถนอนประมาณ
ครับ อืม
50-60 คันก็มาจอดบริเวณนี้
โอ้
เราเห็นแล้วเฮ้ยแล้วที่นี่เราชื่อแคมป์ด้วยของมันต้องมีพี่นุ้ย
ของต้องมี
ของมันต้องมีก็เลยติดต่อเลยเอามาเลยแล้วก็ได้พาย
นะฮะ
รอคิวรอหารถหาอะไรก็ได้มาตอนประมาณ
ครับ
หลังจากนั้นประมาณสักเกือบปีนะครับก็สมบูรณ์แบบฮะเพราะว่าด้วยวัยผมเนี่ย 65 ปี
ครับ ครับ
จะไปตอกเสาเต็นท์นะแบบออสอ่ะออสกลางเต็นท์ยังเหนื่อยเลยใช่ไหม
ออสยังเก่งอยู่นะ
ครับ
แล้วนี่ออสนี่65 ปีเหนื่อยนะก็เลย ใช้รถแวน <laughs> ใช้รถแวนมันเหมาะฮะเหมาะ
บอกพี่ออสดิไปกางเต็นท์เนี่ยไปต่อหรือพอแค่นี้
พออย่างนี้
บอกไง เปลี่ยนเป็นรถแวนเปลี่ยนเป็นรถแวนเปิดปั๊บนอนได้เลยเดี๋ยวพา
เอาไหม
ดีกว่าเอาไหม
ไปนอน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
เอ้า
ร้อน
เราโ
ร้อนมี
เอา
อ
แอร์
อ้า
มีแอร์มีเครื่องมีฝักบัวอาบน้ำมีที่ล้างหน้าครบทุกอย่าง
ว ครบทุกอย่าง
เอาไหม
ไปต่อไหม
ดอยนี่
นอนนี่หน่อย
อ๋อแต่ชอบแบบนี้มากกว่า
แสดงว่าประทับใจแล้วโฮมสเตย์เรียกเป็นโฮมสเตย์ได้ไหมพี่เขาเรียกโฮมสเตย์ไหม
จริงๆพี่ชอบ
ใช่ครับโฮมสเตย์ผมจดทะเบียนเป็นโฮมสเตย์
เป็นโฮมสเตย์
ครับคือเน้นว่าใครที่มานอนบ้านผมเนี่ยต้องเจอผม
ครับ
ต้องอยู่ทุกครั้ง
อยู่ทุกครั้งถ้าผมไม่อยู่เนี่ยแสดงว่าผมปิด
<laughs>
คือ concept ผมเนี่ยทำแบบเกษียณพี่นุ้ยก็คือเดือนหนึ่งผม maximum ไว้แค่12คืนต่อหลัง
เดือนหนึ่งนะฮะ
เดือนหนึ่งอย่างหลังเนี้ยผมได้12คืนจริงๆอ่ะปีนี้ครบแล้วเดือนนี้ครบแล้ว
ปิดแล้ว
พอดีพี่นุ้ยเข้ามา
โอ
ไม่รับได้ยัง้ไงต้องรับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โดยเฉพาะออสมาใช่ไหม <laughs> ต้องรับ
ครับ อ่า
12คืนผมครบปั๊บแต่ละหลัง
ครับ
ผมก็จะแจ้งในเพจว่าผมปิดนะเพราะว่าผมคือเน้นเลยใครมาต้องเจอผมดังนั้นถ้าผมปิดก็คือท่องเที่ยวโดยรถแคมป์ของผมนี่แหละ
อืม ครับ มีธุระบ้าง ครับ
ไปแคมป์ไปเยี่ยมชาวบ้านเขาบ้างอะไรบ้าง
ครับ
คนที่ทำแคมป์ด้วยกัน
โอ้ต้อง
อ่า
อีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมประทับใจก็คือเราไม่ต้องมีรั้วรอบขอบชิดอะไรเยอะแยะมากมายเลยเหมือนจะเปิดเปิดด้วยซ้ำไปนะฮะมีรั้วกั้นนิดหน่อยให้รู้ว่าเขตตรงนี้ตรงนี้เท่านั้นเอง
ใช่ครับ อ่าของเราแค่นั้นเอง
ไม่มีขโมยขโจรเลยเหรอฮะแถวนี้
คือต้องยอมรับว่าจังหวัดอุทัยธานีเนี่ย
ครับ
เป็นเมืองที่ขโมยขโจร น้อยมากสังเกตดูข่าวดูอะไรไม่เคยมีการลักขโมยไม่มีอะไรและอย่างเราอยู่กันตรงนี้เป็นชุมชนที่น่ารักเขาเรียกว่าล้อมรั้วด้วยใจ
อืม ครับ อ่า
อยู่ด้วยกันช่วยกันดูแลผมอยู่นี่มา13ปีของเนี่ยวางข้างนอกไม่มีหายสักชิ้นเลยครับอุทัยรู้ไหมว่าคนอุทัยไม่มีขโมยขโจร
ใช่ไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีนะออส
ไม่มีเลยฮะ
confirm
แสดงว่ากฎดีมาก
ครับ
โอ้ใครเป็นคนดูแลกฎแถวนี้ฮะว่าห้ามมีขโมย มีคนดูแลไหม
ไม่มี
ไม่มีโอ๊บแสดงว่าไม่ต้องมีใครมาดูแล
ครับ ครับ
ดูแลกันเองอย่างพี่ออสบอกล้อมรั้วด้วยใจ
ครับ ครับ
อ่า
สุดยอดมากๆเลยอะฮะเคยมาขโมยอะไรเขาในแคมป์ไหม
จริง
เคยพวกกระดิ่ง
ครับ
เอาขโมยกระดิ่ง
ชอบอะดิ ชอบ
บอกว่าที่อุทัยธานีแล้วโดยเฉพาะที่ไบค์แคมป์แห่งนี้นะครับมาได้ทุกฤดูนะครับชอบฤดูไหนก็มาได้เลยหน้าร้อนก็มาได้
ครับพี่ ใช่ ใช่ครับ
ห้องพักมีห้องแอร์อยู่แล้ว
ถูกต้องเย็นสบาย
แต่มาหน้าหนาวเนี่ยแอร์แทบไม่ต้องเปิดเลย16องศา
ใช่
บรรยากาศ
เย็นเชียบเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วหน้าร้อนเนี่ยพี่นุ้ยมันด้วยสภาพในหุบเขามันอาจจะมีร้อนชื้นนิดนึงแต่มีลมโอ้ลม flow ตลอดทั้งวันฉะนั้นถ้าเมื่อเรามีต้นไม้ใหญ่ๆเรานั่งใต้ต้นไม้เนี่ยสบายฮะไม่ร้อน
ครับ
ครับครับลองเข้าไปดู
และที่สำคัญนะที่นี่เขาจะมีมุม coffee มุมกาแฟมุมคาเฟ่
เป็นคาเฟ่เลย
กาแฟอร่อยมากกาแฟครับพันธุ์อะไรครับเนี่ย
กาแฟเนี่ย เป็นดอยช้างกับดอยวาวีสองดอยเนี่ยเอาเม็ดมาแล้วก็ส่งไปเราคั่วกันเองแต่ว่าโรงคั่วจะอยู่ที่กรุงเทพเพื่อนจะคั่วให้ไม่มีแบรนด์แล้วเราก็
ครับ ครับ
test กันเราก็คิดว่าเราชอบอ่ะเราชอบตรงเนี้ยแล้วคนอื่นก็อาจจะชอบเหมือนเราแต่บังเอิญมันตอบโจทย์คนเข้ามาเฮ้ยกาแฟเราไม่แก่เกินไปไม่ไหม้เกินไป
ครับครับครับไม่ไหม้เกินไป
มันก็ละมุนละมุนเป็นดอยช้างกับดอยวาวีครับ
ครับผม เรียกได้ว่ากาแฟของพี่เนี่ยอันดับที่เท่าไหร่ฮะ
ฮะเป็นที่สองของโลกเลยครับ
โอ้โห
ไม่ที่หนึ่งด้วย
ไม่เพราะที่อื่นเขาประกาศว่าเป็นที่หนึ่งหมด
โอเค
ฮะ
ผมเป็นที่สองในโลกแต่เป็นหนึ่งเดียวในที่สอง
อ้าว
หนึ่งเดียวในที่สอง
หนึ่งเดียวในที่สอง
ก็คือในถ้ามาอุทัยเนี่ยเอ่ยชื่อนะถ้าไปดื่มกาแฟขนาดวันนั้นเราลงอัพรูปลงไปนะโอ้ยพี่นุ้ยกาแฟที่นี่อร่อยมากที่ไบแคมป์
ครับ นี่มีคนรู้เลยครับ
อร่อยมากและคนที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์เลยนะพี่เกด
ภรรยาผม
น่ารักมากนี่ดูแลลูกค้า
นี่แฟน พี่ออสเอง
มากันเยอะๆหลายๆคนนะคนเดียวเอาอยู่อะ
ใช่แล้วเห็นชงอยู่คนเดียวเลยฮะเก่งมากเลยครับ
คล่องแคล่วว่องไวมากเลย ทันใจแบบโอ้ยนักท่องเที่ยวมีความสุขมากๆเลย
ใช่ ไม่ต้องรอกันเลย
นะครับถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวให้พี่ออสฝากเรียนเชิญพี่ๆน้องๆที่แบบว่าเคยขับรถผ่านไปผ่านมาพอเห็นอุทัยเนี่ยว่าเมืองรองไปแล้ว
ไปที่อื่น
ไปเดี๋ยวไปที่อื่นดีกว่ามันมีความ ที่แบบน่ารัก
ครับผม
แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายอะไรยังไงพี่เรียนเชิญได้เลยนะครับพี่ออส
ใช่มีเหมือนกัน
ก็เชิญชวนฝากทางช่องของพี่นุ้ยเนี่ยนะครับว่าจริงๆอ่ะอุทัยธานีเป็นเมืองที่มีดีกว่าที่หลายๆคนคิด
ครับ ครับ
เรายังมีวิถีชีวิตที่ slow life ชีวิตเรียบง่าย
ครับ
ตลาดยังอยู่เป็นเหมือนตลาดชุมชนถ้าเดินในตัวจังหวัดเนี่ยเราเหมือนย้อนเวลาไปสัก 30-40 ปี 50 ปีครับ
ครับพี่
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวในอุทัยเยอะนะครับก็เน้นไปในเรื่องของธรรมชาติเรื่องของป่าเขาถ้ำมีวัดดังๆหลายที่นะครับอุทัยมาไม่ยากสถานที่ทางเส้นทางมาเนี่ยวิ่งไม่มีภูเขาไม่มีอะไรวิ่งตรงใช้ระยะเวลาสัก3
ครับ
ชั่วโมงก็น่าจะถึงฮะ300ประมาณ
ครับ
200-300 กิโลนะครับก็เชิญชวนทุกคนนะครับว่าอุทัยธานีมีอะไรดีๆให้พวกเราได้ค้นหาเยอะ นะครับแล้วก็หุบป่าตาดเป็น unseen ของอุทัยธานีคือมาอุทัยต้องมาหุบป่าตาดแล้วต้องมาไบค์แคมป์
นะครับ
จริงจริงไหมออส
จริงครับไบแคมป์นี่คือ
จริงครับ
อะไรวะ
เป็นที่เที่ยวไง
อ๋อ
ไบแคมป์น่ะจะมาต่อหรือพอแค่นี้
บอลนี้
ไม่ไปต่อสิ
อ๋อเขาบอกหยุดแค่ที่นี่
อ๋อหยุดแค่ที่นี่แล้ว
อ๋ออยู่ที่นี่ไม่ไปไหนแล้วนอนนี่เลย
เนาะชอบ
แล้วนี่เลย
นอนนี่เลย
เขาชอบมากเลยอ่ะเมืองไทยนะฮะต้องบอกแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย
ใช่ครับพี่
ไปให้ครบไปให้โอ้โหทั่วถึงกันแล้วกัน 77 จังหวัดนะฮะมันไม่แค่จังหวัดอย่างเดียวมันมีอำเภอมีตำบลอะไรอีกที่แบบว่าให้เราได้ไปเที่ยวไปศึกษาธรรมชาติกันนะครับ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับ
ยังไงก็แล้วแต่นะครับวันนี้ผมแล้วก็น้องบาสน้องออสนะฮะขอบคุณพี่ออสมากๆเลยนะครับที่สาเปิดโฮมสเตย์ให้ได้มาเยี่ยมชมกันนะพี่นะขอบคุณมากนะพี่
ครับ ครับขอบคุณครับคุณหนุ่ยครับขอบคุ
ครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ณน้องบาสขอบคุณ น้องออส
ครับ
คนชื่อออส
หล่อ
ทุกคน
หล่อทุกคน
โอเคครับ